แล้วนี่ก็คือสมการทั้งหมดครับที่เราใช้ในการหาขนาดของแรงแม่เหล็ก ปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้มาจากการทดลองนะครับเพราะงั้นถามว่าสมการนี้ต้องจำได้ไหมต้องจำได้ เราก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาฟิสิกส์ในส่วนของสภาวะแม่เหล็กกันจริงๆแล้วนะครับหัวข้อที่ผ่านมาก็เป็นเหมือนแค่ประวัติศาสตร์นะก็จะได้รู้จักคำต่างๆนะครับเราจะเริ่มต้นจากการพิจารณาแรงนะครับในหัวข้อ 16.2 เป็นแรงแม่เหล็กบนประจุเคลื่อนที่เดี๋ยวผมอธิบายที่มานะครับที่มาคือแบบนี้คือ ตัวสภาวะแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะคล้ายคลึงกับสภาวะไฟฟ้าก็คือมันทำให้เกิดแรงได้โดยแรงที่ว่านี้สามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าตัววัตถุจะไม่ต้องสัมผัสกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งส่วนของการพิจารณาสภาวะแม่เหล็กเป็น2ส่วนทำนองเหมือนกับตอนสภาวะไฟฟ้าก็ครับก็คือสมมุติว่าเรามีแหล่งอยู่อย่างนี้แล้วกันนะครับเนี่ยสมมติอันนี้เป็น ทั่วๆไปก่อนนะเหมือนเป็นกรณีไอเดียก่อนเรามีแหล่งนะครับอันนี้เป็นแหล่งของสนามแม่เหล็กตัวแหล่งที่ว่านี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดสภาวะแม่เหล็กในบริเวณรอบๆนะครับเหมือนกับสภาวะไฟฟ้าเนี่ยแหละ นะครับสภาวะที่อยู่บริเวณรอบๆอย่างเงี้ยนะครับของตัวแหล่งเราก็จะเรียกว่าสนามแม่เหล็กนะครับก็จะแทนด้วยตัว B ใหญ่แล้วมีลูกศรข้างบนเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับจากนั้นเนี่ย เมื่อบริเวณรอบๆมีสนามแม่เหล็กอยู่มันก็จะส่งผลต่อประจุนะครับซึ่งเราอาจจะวางประจุ ในบริเวณรอบๆเนี่ยเป็นประจุบวกหรือประจุลบก็ได้นะครับ แล้วผลของสนามแม่เหล็กที่ว่านี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดแรงนะครับซึ่งเราก็จะเรียกว่าแรงแม่เหล็กแรงก็ตัว F มีลูกศรข้างบนนะครับแรงแม่เหล็กก็ใช้เป็นตัวห้อย B ใหญ่ถ้าเป็นแรงไฟฟ้าก็ตัวห้อย E ใหญ่ตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี2 step เหมือนกับที่เราเคยเรียนผ่านมาก็คือเราจะดูว่าแหล่งเนี่ยทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเป็นยังไงจากนั้นก็จะดูว่าสนามแม่เหล็กมีผลต่อประจุที่อยู่ในสนามเนี่ยทำให้เกิดแรงตรงนี้ยังไงบ้างทีนี้เดี๋ยวคุณจะพบว่าตัวสนามแม่เหล็กตัวนี้ซึ่งเกิดจากแหล่งนะครับมันมีความซับซ้อนพอสมควรซึ่งในม.ปลายเราเนี่ยก็จะไม่ได้เรียนอะไรมากมายครับเนื่องจากว่ามันซับซ้อนพอสมควรเพราะงั้นโดยส่วนใหญ่วิธีการเรียนเนี่ยเราจะเริ่มจากการสมมุติให้มีสนามแม่เหล็กตัวนี้ค่าหนึ่งนะครับโดยยังไม่พูดถึงตัวแหล่งตัวนี้แล้วก็จะพิจารณาส่วนที่ง่ายกว่าก็คือเอาประจุวางไว้ในสนามนะครับแล้วก็ดูว่ามีแรงเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูตรงส่วนนี้ก่อนเป็นส่วนแรกนะครับเนี่ย ส่วนแรกก็จะมีความหมายว่ากำหนดให้มีสนามแม่เหล็กค่าหนึ่งโดยยังไม่ต้องถามว่ามาจากแหล่งตรงไหนนะครับแล้วก็พิจารณาว่ามีประจุวางอยู่มีแรงเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างซึ่งก็คือหัวข้อนี้นี่เองก็คือตัวแรงแม่เหล็กนะครับบนประจุซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายคำว่าเคลื่อนที่อีกทีหนึ่งนะครับจากนั้นเดี๋ยวพอเราตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราถึงจะย้อนกลับมาตรงส่วนนี้นะครับว่า ส่วนเนี้ยแหล่งนะครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเป็นยังไงบ้างตามนี้ โอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะพูดถึงตรงส่วนนี้นะครับทีนี้ในการพูดถึงตรงส่วนนี้เนี่ยตัวสนามแม่เหล็ก B ใหญ่นะครับก็จะเป็นปริมาณเวกเตอร์ซึ่งจะประกอบไปด้วยเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับเนี่ย ซึ่งจะประกอบไปด้วยขนาดแล้วก็ทิศนะครับขนาดแล้วก็ทิศเราก็ยังคงใช้ลักษณะเดียวกับกรณีของสนามไฟฟ้านะครับ นะเราก็จะแทนเขียนแทนด้วยลูกศรเวกเตอร์ธรรมดาอย่างนี้แหละสมมติว่าสนามแม่เหล็กของเรามีทิศชี้ไปทางขวาก็ลูกศรอย่างนี้แล้วก็เขียนกำกับเอาไว้แบบนี้นะครับ ตามนี้นะเอาเบื้องต้นคือแบบนี้ก่อนเหมือนที่บอกนะอย่าเพิ่งถามนะครับว่าสนามแม่เหล็กตรงนี้มีรูปแบบเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างซึ่งมันเกิดขึ้นจากแหล่งตอนนี้ถือว่าเรามีสนามแม่เหล็กค่าหนึ่งก่อนนะครับทีนี้เราก็จะมาดูตัวแรงที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยแรงที่เกิดขึ้นบนประจุที่วางอยู่ในสนาม นี้ในส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้คุณดูเนี่ยคุณจะพบว่าตัวแรงที่เกิดขึ้นตัวเนี้ยมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องเยอะนะครับเยอะวิธีการเรียนตอนนี้ง่ายๆเราจะทำการแยกออกเป็นส่วนของขนาดกับทิศนะครับโดยเราจะเริ่มต้นจากการพิจารณาก่อนว่าขนาดของแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างแล้วก็ทิศเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งจะพบว่าแรงแม่เหล็กก็มีขั้นตอน 1 2 3 4 พอสมควรนะ แต่ก็จะเหมือนกับทุกๆแรงนะครับสิ่งสำคัญก็คือเวลามีแรงซึ่งเป็นปริมาณเวกเตอร์คุณต้องถามว่าแรงที่ว่านะขนาดเป็นยังไงทิศเป็นยังไงธรรมชาติของมันเป็นยังไงเมื่อเราเข้าใจแรงนั้นๆแล้วเนี่ยเราก็แค่เอาแรงเข้าไปรวมเป็นส่วนหนึ่งในแรงอื่นๆในการวิเคราะห์การเคลื่อนที่แค่นั้นเองนะครับเพราะงั้นในส่วนนี้ผมจะอธิบายเริ่มต้นจากตัวขนาดของแรงนะครับตามนี้นะเดี๋ยวมีคำหนึ่งในหัวข้อนี้ก็คือคำว่าประจุซึ่งเป็นประจุเคลื่อนที่ก็จะมีความหมายอยู่ในหัวข้อนี้นะครับ 16.2.1 นะครับเป็นเรื่องขนาดของแรงแม่เหล็กเรามาดูว่าทำไมประจุต้องเคลื่อนที่นะครับโอเคดูกันเลยนะเริ่มต้นก็คือว่าตอนที่เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับสนามไฟฟ้าเนี่ยเราพบว่านะครับตัวสนามไฟฟ้านะครับ ถ้าเรามีสนามไฟฟ้า E อยู่นะอย่างนี้นะสมมติ นะครับแล้วเสร็จแล้วเราเอาประจุวางลงไปสมมุตินะผมเอาเป็นกรณีตัวอย่างแล้วกันถ้าผมวางประจุบวกเข้าไปปุ๊บ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นทันทีถ้าวางประจุบวกแรงไฟฟ้าก็จะมีทิศเดียวกับทิศของสนามนะครับโดยที่แรงไฟฟ้าก็จะมีขนาดเท่ากับการเอาปริมาณประจุ แล้วก็คูณกับขนาดของสนามถ้าคุณวางประจุลบ แรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นก็จะมีทิศตรงกันข้ามกับสนามขนาดก็เหมือนเดิมนะครับ เอาปริมาณประจุคูณกับขนาดของสนามอันนี้คือสนามไฟฟ้าจะเห็นได้ว่าผมวางประจุบวกประจุลบไม่ว่าจะวางแล้วมีสภาวะเป็นยังไงเนี่ยเกิดแรงเสมอแต่ว่ากรณีของสนามแม่เหล็กไม่เหมือนกันนะครับสมมุติว่าผมมีสนามแม่เหล็กอยู่สนามหนึ่งนะครับแบบนี้ อันนี้สมมุติขึ้นมาก่อนนะเหมือนเดิมนะอย่าถามว่าสนามนี้มายังไง ให้เราสมมุติไปก่อนว่ามีสนามจากนั้นผมวางประจุลงไปนะครับ สมมติเอาวางประจุบวกลงไป ปรากฏว่าถ้าผมวางประจุบวกลงไปเนี่ยประจุวางลงไปแล้วนิ่งๆอยู่เฉยๆนะครับไม่มีแรงเกิดขึ้นนี่คือธรรมชาตินะไม่มีแรงเกิดขึ้นมันจะมีแรงเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อประจุมีการเคลื่อนที่ครับสมมุติว่าประจุเนี่ยเคลื่อนที่อย่างนี้ก็คือความเร็ว v นะครับอย่างนี้ ประจุเคลื่อนที่อยู่ในสนามแม่เหล็กเนี่ยถึงจะมีแรงเกิดขึ้นได้และนี่คือสิ่งที่ต่างกันอันที่1กับตัวกรณีของสนามไฟฟ้าเพราะงั้นนี่คือที่มาครับของหัวข้อเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นแรงแม่เหล็กบนประจุเคลื่อนที่ความหมายก็คือแรงแม่เหล็กจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อประจุมีการเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีแค่นี้นะมีรายละเอียดมากกว่านั้นอีกโอเคงั้นเราก็มาดูในส่วนของขนาดของแรงกันนะครับว่าเป็นยังไงเริ่มต้นก็คืออย่างที่บอกเราจะเริ่มต้นผมขอใช้ภาพนี้เลยแล้วกันนะครับขอเอาลบออกไปทิ้งไปหน่อย นะครับเริ่มต้นก็คือสมมุติว่าตัวประจุตัวนี้เนี่ยผมก็ให้มีประจุเป็นประจุ Q นะครับอาจจะเป็นประจุบวกหรือประจุลบก็ได้ถ้าเราจะพูดถึงปริมาณประจุก็คือใส่แค่ตรงนี้เฉยๆนะครับเป็นเครื่องหมายค่าสมบูรณ์แสดงถึงปริมาณประจุเริ่มต้นเนี่ยแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นบนประจุตัวนี้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นตอนที่ประจุต้องมีการเคลื่อนที่นะแต่ตอนนี้สมมติว่าเรายังไม่ต้องพูดถึง factor นั้นมันมีหลาย factor เราดู factor ที่1ก่อนเราพบว่า factor ที่1นะครับแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นบนประจุเนี่ยมันจะมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณประจุความหมายก็คือแบบนี้นะครับความหมายก็คือสมมติว่าคุณมีสนามแม่เหล็กอยู่ค่าหนึ่งนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะคุณมีประจุวางอยู่ตรงนี้สมมติคุณวาง1คูลอมแรงก็มีค่าหนึ่งพอคุณวาง2คูลอมแรงมากขึ้นวาง3คูลอมแรงมากขึ้นตามปริมาณประจุเพราะฉะนั้นอันนี้คือมาจากการทดลองอย่าลืมว่าพื้นฐานของแรงพวกนี้เนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับเราได้ข้อมูลเหล่านี้จากการทดลองเพราะงั้นตรงส่วนนี้คุณต้องรับทราบนะครับอันที่1ขนาดของแรงแม่เหล็กนะครับก็คือ FB ไม่มีลูกศรข้างบนนะจะแปรผันตรงกับตัวปริมาณประจุครับไม่ว่าจะเป็นประจุบวกหรือประจุลบก็จะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นการทดลองส่วนในส่วนต่อไปก็คือว่าเมื่อคุณวางตรงเนี้ย เป็นประจุที่มีปริมาณค่าหนึ่งไม่เปลี่ยนแปลงนะตัวนี้ไม่เปลี่ยนจากนั้นคุณเพิ่มหรือลดตัวสนามแม่เหล็กตัวนี้นะครับให้มีขนาดมากขึ้นหรือลดลงอย่างเช่นคุณวางประจุไป1คูลอมนะครับคุณใช้สนามแม่เหล็กตรงนี้1หน่วยนะตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงหน่วยนะ1หน่วยก็ได้แรงค่าหนึ่งพอ2หน่วยแรงเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า3หน่วยแรงเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าเมื่อปัจจัยอื่นๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะงั้นจะเห็นได้ว่าแรงแม่เหล็กก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของสนามแม่เหล็กด้วยซึ่งก็ เป็นไปตาม common sense ง่ายๆนะครับเพราะงั้นตรงนี้แรงแม่เหล็กก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของสนามแม่เหล็กอย่าลืมว่าส่วนนี้คือมาจากการทดลองแล้วก็ factor สุดท้ายครับก็คือเป็น factor ที่เมื่อกี้เราพูดถึงว่าตัวประจุที่วางอยู่ในสนามแม่เหล็กเนี่ยจะเกิดแรงแม่เหล็กก็ต่อเมื่อมันเคลื่อนที่ครับทีนี้ต่อเมื่อมันเคลื่อนที่เนี่ยผมขอเอาไว้ตัวนี้ออกนะ จะได้ใส่ส่วนที่เกี่ยวข้องทีนี้เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่เนี่ยไม่ใช่ว่าประจุตัวนี้เคลื่อนที่แล้วจะมีแรงเกิดขึ้นทุกครั้งครับผลการทดลองเนี่ยละเอียดมากกว่านั้นอีกพบว่าถ้าประจุเคลื่อนที่แล้วเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กนะอยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กอย่างเช่น อยู่ในแนวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีแดงก่อนเลย นะครับอย่างเช่นตัวอยู่ในแนวก็คืออยู่ในทิศเดียวกับสนามแม่เหล็กอย่างเงี้ยนะครับ เป็นความเร็ว v ค่าหนึ่ง ถึงแม้จะเคลื่อนที่นะแต่ทิศเดียวกับสนามแม่เหล็กอันนี้ไม่เกิดแรงเหมือนกันครับหรือไม่ก็จะเป็นเคลื่อนที่ในทิศตรงกันข้ามกับสนามแม่เหล็กอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ไม่เกิดแรง นะครับไม่ว่าคุณจะเคลื่อนที่เร็วขนาดไหนนะถ้าเกิดสมมติเป็นตัวเลขก็อย่างเช่นคุณจะเคลื่อนที่10เมตร per sec 100เมตร per sec 1000เมตร per sec แต่ถ้า ทิศการเคลื่อนที่นะครับอยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กไม่ว่าจะเป็นทิศเดียวกันหรือทิศตรงกันข้ามไม่เกิดแรงทั้งหมดเลยครับ แต่มันจะเกิดแรงก็ต่อเมื่อการเคลื่อนที่นะไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กยกตัวอย่างเป็นตัวเลขนะครับจะได้เห็นภาพนะยกตัวอย่างเป็นตัวเลขอย่างเช่นผมสมมุติว่าให้เอาเป็นทิศหนึ่งคืออันนี้แล้วกันนะครับสมมุติว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย10 เมตร per sec แต่ปรากฏว่าอยู่ในทิศเดียวกับสนามแม่เหล็กไม่เกิดแรงครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเคลื่อนที่เอียงลงไปครับเมื่อเทียบกับตัวสนามแม่เหล็กคือเอียงไปเท่านี้นะ10 เมตร per sec เท่าเดิมนะครับปรากฏว่าเกิดแรงแล้วนะครับเกิดแรงแล้ว นะครับแต่ว่าแรงที่เกิดขึ้นยังน้อยนะปรากฏว่าพอเปลี่ยนทิศนะอย่างนี้นะ10 เมตร per sec เหมือนเดิมนะครับ เกิดแรงเหมือนกันครับแล้วก็มากขึ้นนะ แรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมากขึ้นแม้ว่าตัวนี้จะมีขนาดของความเร็วเท่าเดิมนะครับยิ่งเราเปลี่ยนทิศไปอย่างเงี้ย10 เมตร per sec นะครับเกิดแรงนะครับแล้วก็มากขึ้นไปอีกเนี่ยผมใช้ลูกศรเป็นแบบนี้มากขึ้นไปอีกนะครับแล้วเราก็พบว่าแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมากที่สุดก็ต่อเมื่อตัวความเร็วนะครับมีทิศตั้งฉากครับกับตัวสนามแม่เหล็ก ตัวนี้ขนาดของแรง maximum เลยครับเนี่ย เขียนอย่างนี้ครับขนาดของแรง maximum เมื่อเทียบเมื่อ factor อื่นๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแบบนี้นะ โอเคอันนี้ก็คือmaximum เลยนะครับในกรณีตั้งฉากจะเห็นได้ว่าถ้าเราดูตามนี้เนี่ยเราพบว่านะครับจากการทดลองเราพบว่ายิ่ง ตัวความเร็วเนี่ยมีทิศเปลี่ยนแปลงในเชิงที่เรียกว่าเข้าสู่แนวตั้งฉากมากเท่าไหร่นะครับ ตัวแรงที่เกิดขึ้นก็จะมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็มากที่สุดตอนที่ตั้งฉากกันซึ่งเราพบว่าตัวขนาดของแรงแม่เหล็กนะครับมันจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับตัวความเร็วแต่เป็นความเร็วในส่วนที่ตั้งฉากกับตัวสนามแม่เหล็กครับดูตรงส่วนนี้ผมใช้เป็นสีเขียวแล้วกันตรงส่วนนี้คือสนามแม่เหล็กนะครับส่วนประกอบของความเร็วในแนวตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กอย่างกรณีที่อยู่ในทิศเดียวกันตรงนี้จะเห็นว่าไม่มีส่วนประกอบในแนวตั้งฉากเลยนะเพราะมันอยู่ตรงนี้หมดแต่พอเป็นตัวนี้นะครับก็จะมีส่วนประกอบดูตามลูกศรนะในแนวตั้งฉากก็คือส่วนนี้นะครับเนี่ยเขียวๆเล็กๆตรงนี้เห็นไหม เสร็จแล้วพอ เปลี่ยนเป็นทิศนี้นะครับตัวส่วนที่ประกอบในแนวตั้งฉากก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเยอะขึ้นพอเป็นตรงนี้ส่วนประกอบในแนวตั้งฉากก็จะเยอะขึ้นอีกเห็นไหมครับ แล้วก็สุดท้ายพออยู่ในแนวตั้งฉากนี่ก็คือความเร็วทั้งหมดก็คือเป็นส่วนประกอบในแนวตั้งฉากเลยตรงส่วนนี้ก็คือจะได้แรงมากที่สุดเลย นะครับเพราะฉะนั้นจากการทดลองเนี่ยเราพบว่าขนาดของแรงแม่เหล็กนะครับจะขึ้นอยู่กับส่วนประกอบของความเร็วในแนวตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กคุณจะเห็นได้ว่ารายละเอียดของแรงแม่เหล็กเนี่ยมัน มีลักษณะที่แตกต่างจากแรงอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้รับรู้ว่านี่คือธรรมชาติเพราะงั้นค่อยๆทำความคุ้นเคยกับมันนะครับเราจำเป็นต้องทำความคุ้นเคยกับมันแบบนี้ทีนี้เราก็จะหาวิธีทางคณิตศาสตร์ในการระบุตรงส่วนประกอบของความเร็วในแนวตั้งฉากวิธีการก็คือแบบนี้นะครับเราจะเอาเวกเตอร์ของสนามแม่เหล็กนะครับอย่างกรณีนี้นะเวกเตอร์สนามแม่เหล็กก็คือทิศนี้นะครับ แล้วก็เอาเวกเตอร์ของความเร็วนะครับเนี่ยเวกเตอร์ของความเร็วก็คือตัว v เอาหางมาต่อที่จุดเดียวกันสมมติว่าเป็นความเร็ว v อย่างนี้นะครับไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กถึงจะเกิดแรงได้เมื่อเอาหางมาต่อที่จุดเดียวกันให้คุณระบุมุมนะครับซึ่งเป็นมุมขนาดเล็กระหว่าง2เวกเตอร์นี้จะมี2มุมนะก็คือมุมนี้เป็นมุมเล็กกับมุมด้านนอกที่เป็นมุมใหญ่ให้ระบุมุมนี้นะครับซึ่งเป็นมุมขนาดเล็กเราแทนด้วยมุม phi นะครับ จากนั้นส่วนประกอบของความเร็วในแนวตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กเนี่ยจะเกิดจากการแยกความเร็วตรงนี้ออกเป็นส่วนประกอบ2ส่วนในแนวนี้ซึ่งเป็นแนวขนานกับแนวตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กแบบนี้นะครับเราก็จะลากเวกเตอร์ของความเร็วนะออกจากหางที่เดียวกันในแนวตั้งฉากอันนี้ก็คือในแนวขนานกับสนามแม่เหล็กจากนั้นก็แยกตามพื้นฐานของเวกเตอร์ครับตัวนี้อยู่ชิดกับมุม phi นะครับก็จะเป็น v แล้วก็ cos นะครับ phi ส่วนนี้อยู่ห่างจากมุม phi ก็จะเป็น v แล้วก็ sin phi คุณก็จะเห็นได้ว่าความเร็ว v ตัวนี้ถูกแยกออกเป็น2ส่วนนะครับก็จะแทนด้วย2ส่วนนี้เอาของเดิมออกก็จะเห็นได้ว่าความเร็ว v cos phi เนี่ยเป็นความเร็วที่อยู่เป็นส่วนประกอบที่อยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กจะเห็นได้ว่าความเร็วตรงส่วนนี้ไม่ทำให้เกิดแรงนะตามพื้นฐานที่เมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วนะครับว่าความเร็วที่อยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กไม่ทำให้เกิดแรงนะครับเพราะงั้นตรงนี้ตัดทิ้ง งั้นความเร็วที่ทำให้เกิดแรงก็คือส่วนนี้นะครับก็คือ v sin phi โอเคนะอันนี้คือเราพยายามที่จะ เขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์ให้สอดคล้องกับการทดลองที่เราได้นะครับงั้นเราก็จะได้ factor ที่3นะครับว่าตัวขนาดของสนามแม่เหล็กเนี่ยจะแปรผันตรงกับ v แล้วก็ sin phi อย่าลืมนะว่ามุม phi คือมุมที่เกิดจากการเอาเวกเตอร์ความเร็วกับเวกเตอร์สนามแม่เหล็กนะครับเอาหางมาต่อที่จุดเดียวกันระบุด้วยมุมขนาดเล็ก ตามนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยอันนี้เป็น3 factor ที่มีผลต่อตัวขนาดของสนามแม่เหล็กเราก็สามารถรวม3 factor นี้เขียนรวมกันได้ว่าขนาดของสนามแม่เหล็กนะครับจะขึ้นอยู่กับปริมาณประจุ ขึ้นอยู่กับขนาดของสนามแม่เหล็กขึ้นอยู่กับ v sin phi หรือก็คือส่วนประกอบของความเร็วในแนวตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กตามนี้นะครับจากนั้นเมื่อเราจะเขียนเป็นสมการนะครับเราก็จะเปลี่ยนจากเครื่องหมายแปรผันตรงเนี่ยเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะตามพื้นฐานของเรานะก็คือเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับไม่ใช่นะครับ FB นะ แล้วก็ ก็จะเท่ากับค่าคงตัวตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นปริมาณประจุขนาดสนามแล้วก็ไซน์ฟีจากนั้นตรงส่วนของค่าคงตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปในส่วนของการกำหนดหน่วยของตัวสนามแม่เหล็ก B ตัวนี้นะครับเราจะกำหนดหน่วยจนกระทั่งค่าคงตัวตัวนี้มีค่าเท่ากับ1นะครับเพราะงั้นตอนนี้รู้ไว้ก่อนว่าค่าคงตัวตัวนี้มีค่าเท่ากับ1เพราะงั้นเราจะเอาตรงนี้ออกไปนะก็คือเป็น1เพราะงั้นเราก็จะสรุปได้ว่านะครับผมขอเลื่อนลงมานิดนึงนะ เราก็จะสรุปได้ว่าตัว สนามแม่เหล็กนะครับในส่วนของขนาดเราจะเขียนได้ออกมาเป็นแบบนี้นะก็คือเป็น Q V B เราสลับที่กันนิดนึง เราสลับที่กันนิดนึงนะครับเรานิยมก็เอา V มาตรงนี้ Q V B แล้วก็ sin ฟีนะครับ ผมเขียนกำกับเอาไว้ตรงนี้นะว่ามุมฟีเนี่ยคือมุมที่คุณเกิดจากการเอาสนามแม่เหล็ก B กับเอาความเร็ว V นะครับเอาหางมาต่อที่จุดเดียวกันแล้วระบุด้วยมุมขนาดเล็กแบบนี้ นะครับจะได้ชัดเจนโอเคนะอันนี้ก็คือ ที่มาของตัวขนาดของสนามแม่เหล็กก็จะมาจากการทดลองนะครับแล้วเราก็ใช้ภาษาคณิตศาสตร์ช่วยในการที่จะระบุปริมาณต่างๆก็ไอ้ที่เมื่อกี้ผมอธิบายเกี่ยวกับตัวความเร็วนะครับทิศต่างๆกันซึ่งจะทำให้เกิดแรงแม่เหล็กต่างกันเนี่ยก็คือตามภาพ 16.1 นะครับเป็นขนาดของแรงแม่เหล็กตามทิศการเคลื่อนที่ของประจุและนี่ก็คือที่มาที่บอกว่าแรงแม่เหล็กบนประจุเคลื่อนที่นะครับก็คือประจุต้องเคลื่อนที่ก่อนถึงจะมีแรงได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเคลื่อนที่แล้วจะต้องเกิดแรงทุกครั้งนะครับแรงที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อต้องไม่ใช่เคสนี้นะ เคสนี้คือเคลื่อนที่เห็นไหมในทิศเดียวกับสนามแม่เหล็กอันนี้ไม่เกิดแรงครับ ส่วนเคสนี้นะครับอันนี้สนามแม่เหล็กไปทางซ้ายเคลื่อนที่ไปทางขวาอันนี้ก็อยู่ในแนวเดียวกันแต่เป็นทิศตรงกันข้ามอันนี้ก็ไม่เกิดแรงนะ ก็จะเกิดแรงเฉพาะกรณีนี้นะครับก็คือสนามแม่เหล็กสมมติกรณีไปทางขวา ความเร็วไปทางนี้นะครับเนี่ยแล้วเราก็กำหนดมุมขนาดเล็กที่เกิดจากการเอาหางมาต่อที่จุดเดียวกันแล้วก็จะบอกว่าแรงแม่เหล็กจะขึ้นอยู่กับส่วนประกอบในแนวตั้งฉากคือตัวนี้ เท่านั้น นะครับก็คือ v sin phi นะครับอันนี้ก็คือที่มาที่เมื่อกี้นี้ผม บอกเอาไว้ทีนี้เราก็จะมีการเรียกชื่อตรงนี้นะครับตัว v sin phi เนี่ยเดี๋ยวผมดูจากรูปของผมแล้วกันนะตัว v sin phi ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นส่วนประกอบของความเร็วนะครับเนี่ย เป็นส่วนประกอบของความเร็ว v ตัวนี้แต่ว่าเป็นเฉพาะในแนวที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กเราก็เลยจะเขียนสั้นๆตัวนี้ว่าเป็น v ในแนวตั้งฉากนี้ก็ได้ก็ให้รู้ว่าเรามีแค่ความเร็ว v กับแม่เหล็กไงงั้นตรงนี้ v ตั้งฉากก็หมายถึงตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับเพราะงั้นตรงนี้ สมการตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเขียนตรงนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ v sin phi นะครับเราก็จะเขียนเป็น v ตั้งฉากเพราะงั้นสมการของเราเนี่ยก็จะเขียนลดรูปไปได้นิดนึงนะครับก็จะเป็น q แล้วตรงนี้ก็เป็น v ตั้งฉากนะครับ นะแล้วก็คูณกับสนามแม่เหล็ก b อย่างนี้นะครับ รูปไหนก็ได้นะครับมีความหมายเดียวกันโอเคนอกเหนือจากนั้นนะเรายังเขียนสมการนี้ในอีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับผมขอลงไปด้านล่างแล้วกันนะ สมการที่เมื่อกี้เราได้ออกมาสองส่วนแรกนะครับ อันที่ 1 ก็คือ FB นะเท่ากับปริมาณประจุ Q นะครับ V B แล้วก็ sin ฟีหรือจะเขียนในรูปของตัวนี้ก็ได้นะครับ Q แล้วก็เป็น V ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก B นะครับแต่ว่าสมการที่ว่านี้เนี่ยยังเขียนได้อีกรูปหนึ่งนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีตัวสนามแม่เหล็ก B แบบนี้แล้วกัน นะอันนี้สนามแม่เหล็ก B นะครับ แล้วเราก็มีความเร็ว v อย่างนี้นะครับ ปกติแล้วมุมฟีก็จะเป็นมุมขนาดเล็กเมื่อเอาหางของ 2 เวกเตอร์นี้มาต่อที่จุดเดียวกัน จากนั้นเนี่ยตามสมการนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะจับคู่ใหม่นิดนึงนะ ตรงนี้ปกติแล้วก็คือมาจาก v sin ฟีนะครับ แต่ผมเอา v มาไว้ตรงนี้ แต่ตรงนี้จะจับคู่ใหม่ขอเป็นแบบนี้นะครับ เป็น b sin ฟี แล้วเรามาดูว่า b sin ฟีคืออะไรนะครับ มาดูจากรูปขวามือ รูปขวามือเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีเวกเตอร์ b อย่างนี้อยู่นะครับ ถ้าเราจะทำการแยกตัวเวกเตอร์ b เนี่ยออกเป็นส่วนประกอบ 2 ส่วนบ้างนะ เป็นส่วนประกอบ 2 ส่วนในแนวเดียวกับความเร็ว แล้วก็ในแนวตั้งฉากเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีรูป สี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือรูปแบบนี้ เพราะงั้นถ้าเราจะแยกเวกเตอร์ b นะออกเป็นส่วนประกอบ 2 ส่วนก็ลากออกจากหางที่เดียวกันนะครับ ลากอย่างนี้นะครับ ออกจากหางที่เดียวกัน ลากอย่างนี้ออกจากหางที่เดียวกันนะครับนี่ ตรงส่วนนี้อยู่ห่างจากมุมฟีนะครับ ก็จะเป็น b แล้วก็ sin ฟี ตรงส่วนนี้อยู่ชิดกับมุมฟีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น b แล้วก็ cos ฟีหลังจากนั้นก็เอา b ออก อย่างนี้นะครับ เมื่อเรา b ออกเราก็จะเห็นได้ว่า เราจะมี 2 ส่วน ส่วนนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นสนามแม่เหล็ก กับตัวความเร็วที่อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ เห็นไหม ตามที่เรามีผลการทดลองในช่วงต้น เราจะพบว่าส่วนนี้เนี่ยไม่เกิดแรงนะครับ เพราะว่าส่วนที่เกิดแรงจะต้องไม่ใช่ส่วนที่ความเร็วกับสนามแม่เหล็กอยู่ในแนวเดียวกัน เพราะฉะนั้นส่วนนี้ของสนามแม่เหล็กไม่ทำให้เกิดแรง สนามแม่เหล็กส่วนที่ทำให้เกิดแรงก็คือส่วนนี้นะครับ B sin ฟีเห็นไหมครับจะเห็นว่า B sin ฟีก็คือเป็นสนามแม่เหล็กส่วนที่ตั้งฉากกับตัวความเร็วเห็นไหมครับ เราก็ตั้งชื่อตัวนี้ว่าเป็น B ตั้งฉากก็ได้ ซึ่งเราก็ต้องรู้เองนะครับว่าตั้งฉากที่ว่านี้คือตั้งฉากกับ V นะ เพราะเรามีแค่2เวกเตอร์นะครับ โอเค งั้นตัวนี้เนี่ยเราสามารถเขียนอีกรูปหนึ่งได้ว่าเป็น B ในแนวตั้งฉาก เราก็เลยได้สมการของแรงแม่เหล็กนะครับ ออกมาเป็น Q V หรือไม่ก็ B ในแนวตั้งฉากนะครับ แบบนี้นะผมเอาวงเล็บข้างบนออก แล้วนี่ก็คือสมการทั้งหมดครับที่เราใช้ในการหาขนาดของแรงแม่เหล็ก ปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้มาจากการทดลองนะครับ เพราะงั้นถามว่าสมการนี้ต้องจำได้ไหมต้องจำได้ เพราะว่ามาจากการทดลอง แต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเรามีสมการต่อๆไปที่พัฒนามาจากสมการเหล่านี้นะครับ แล้วสมการไม่ได้ยุ่งยากอะไร เป็นการพัฒนาทางคณิตศาสตร์เงี้ย คุณก็ไม่ต้องจำนะครับ ก็ใช้ความเข้าใจก็สามารถเขียนขึ้นมาได้ แต่อันนี้เป็นความเป็นจริงทางธรรมชาติ คุณต้องจำได้ โอเค เพราะงั้นสรุปว่าคุณสามารถหาขนาดของแรงแม่เหล็กได้จากสามอันนี้นะ โดยที่ตามพื้นฐานอย่าลืมนะครับ แรงเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อต้องมีความเร็ว v นะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในทิศเดียวกันกับตัวสนามแม่เหล็กนะครับ เพราะงั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อประจุเคลื่อนที่ แล้วก็ต้องเคลื่อนที่ไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กด้วย โอเค ก็ในส่วนของตัวขนาดก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปผมจะอธิบายการหาทิศของแรงแม่เหล็ก ซึ่งก็มีขั้นตอนอีกเหมือนกันนะครับ ไปดูกัน